สวัสดีครับทุกคน ต้อนรับเข้าสู่ BABYMONSTER BABE นะครับสำหรับในคลิปนี้เรามาอัปเดตกันเกี่ยวกับเรื่องราวของเบมอน และก็เรื่องราวของน้องแคนนี่ CHIQUITA ด้วย มีการออกมาพูดถึงนะครับน้องแคนนี่จากทางฝั่งอินเตอร์ ในเรื่องของยอด Engage ทาง Performance ของ X นะครับหรือว่า X Keyword Performance ในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคมที่ผ่านมา ซึ่งทางฝั่งอินเตอร์เนี่ยเขาได้รวบรวมข้อมูลเอาไว้ แล้วก็ได้ออกมาวิเคราะห์นะครับว่า BABYMONSTER การมีส่วนร่วมต่างๆใน X นั้นมีจำนวนลดลงนะครับ เขาบอกว่า BABYMONSTER Hashtag นี้ใน X เนี่ยลดลงในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา เมื่อมีการเปรียบเทียบกันกับ Idol หรือว่า K-pop Group ในกลุ่มอื่นๆ เจนเดียวกัน เจนที่ ห้า แฮชแท็ก BABYMONSTER นั้นมีจำนวนการใช้งาน หรือว่ามี Data ที่ลดลงนะครับ แต่เขาบอกว่าส่วนหนึ่งเนี่ยที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยก็คือเมื่อ แฮชแท็ก CHIQUITA นั้นมีจำนวนที่ตกลงไป แฮชแท็ก ของทีมทั้งหมดเนี่ยก็ตกลงไปตามด้วย รวมไปถึง แฮชแท็ก BABYMONSTER ซึ่งเขาบอกว่า CHIQUITA นั้นเนี่ยเกือบจะเป็นคนที่ทำสถิตินะครับยอดผู้ชมใน BABYMONSTER การเข้ามาดูใน แฮชแท็ก ต่างๆเนี่ยมากที่สุดในวงเลย แล้วก็ในประเทศไทยเนี่ย CHIQUITA ถือได้ว่าเป็นตัวดึง Engage สำหรับ แฮชแท็ก BABYMONSTER ให้พุ่งขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆอยู่เสมอ และในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาการใช้งาน แฮชแท็ก นั้นของ CHIQUITA ลดลงไปทำให้ แฮชแท็ก ของ BABYMONSTER นั้นลดลงตามไปด้วยศักยภาพใน X ของ CHIQUITA นั้นถูกใช้นะครับอย่างมากมาย Engage ของ CHIQUITA สามารถที่จะดัน Engage ของวงใน X Performance เนี่ยให้เพิ่มขึ้นไปด้วย ในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นยอดทวิต รีทวิต ยอดวิว หรือว่ายอดไลค์นะครับของ BABYMONSTER นั้นลดลงมาอาจจะเป็นเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย BABYMONSTER เขาแยกย้ายกันพักผ่อน แล้วก็กำลังเตรียมงานเบื้องหลังอยู่ ยังไม่มีคอนเทนต์อะไรใหม่ๆลง ยังไม่มีการเคลื่อนไหว ยังไม่มีอะไรทั้งสิ้นนะครับทำให้แฟนคลับเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีการอัปเดตอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่าพูดถึงเรื่องเก่าๆที่ผ่านมา ต้องมารอดูกันว่าถ้าหาก BABYMONSTER เนี่ยเขาเคลื่อนไหวปล่อยอะไรออกมา หรือว่าออกงานอะไรหรือมีอะไรเล็กๆน้อยๆ อย่างเช่นคอนเทนต์นะครับใน YouTube หรืออะไรก็ตามเนี่ยเชื่อว่ายอดเนี่ยขยับแน่นอน ในตอนนี้ยอดทวิตของ BABYMONSTER นั้นอยู่ที่ สองพันหกร้อยยี่สิบสี่ ยอดรีทวิตนะครับอยู่ที่ สองหมื่นหกพัน บวกบวกขึ้นไป ยอดวิวรวมทั้งหมดอยู่ที่ ห้า ล้านนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง ถึงวัน ยี่สิบสี่ แล้วก็ยอดกดไลค์อยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นสองพัน บวกบวกขึ้นไป รอการเคลื่อนไหวของเบมอน เราเชื่อว่าถ้าเคลื่อนไหวแค่เพียงเล็กน้อยก็สามารถที่จะทำให้สั่นสะเทือนได้แน่นอน